สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องช่องหมอลำเก๋ค่ะ มื้อนี้เฮาสิพากันมาเฮ็ดเมนูยั่วๆค่ะพี่น้อง กับตั้งเอก ไก่บัวแก้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แมคโครนะคะ เรียกตัวใหญ่มันจังบ่นั่น
สายต่ำ ฮะ
เรียกตัวใหญ่
อย่าลืม เราต้องซื้อโซดาด้วยนะที่อยากกินดิบ
เดี๋ยว
ๆสายต่ำนะคะ กระปูมีแล้วนะคะ
ก็หยุมหนวดมันไหม
ไม่มี
เอาละ ตัวนี้เขาก็ได้ผักนะคะผักออร์แกนิกนะคะพี่น้อง อันนี้กินก็ตะมุงแซ่บๆค่ะพี่น้องคะในราคา75 บาทนะคะ อันนี้คือแซลมอนค่ะ มาเบิ่ง ติดเนื้อติดหนัง อันนี้100 กว่าบาทอยู่นี่เด้
นี่เดี๋ยวเอานี่ก็ได้ว่ามันหน่อยโพดเนาะสูจะได้กินพ่อค่ำสิ
เขาก็เฮ็ดบางๆเอาตัวเนาะ
ว่าก็ได้ โอ้เห็นว่าก็ได้
ทีวีทั้งมีก็มีเบีย อันนี้คือติดมัน นั่นละ
นี่เอาตัวนี้ก็ได้เนี่ย
เออ
แล้วเราก็ไป
ลูก ดักแด้บ่เอาอันวะ
ไม่ แล้วก็ไปตลาดไทยสิริ เข้าไปซื้อ เกลือเครื่อง
ไป
ข้าวปุ้นมันขาดอะไรเลยคือข้าวปุ้น
นี่พวกดักแด้ไม่
หรือเธอจะกินไหม บางคนเขาจะบ่ค่อยมัก
มันเป็นไอ ปลาหมึกอันนั้นตัวนั้นปลาหมึกแก้ว ปลาหมึกกรอบ
อันนี้ต้องชั่งไหม
95 บาท
เนื้อบอกง่ายไหมพี่น้อง
อันนี้เบอร์อะไร เบอร์ 2
เบอร์สามเบอร์สอง
ผู้เบา
จะขึ้นคันนั้นใช่ไหมหรือจะขึ้นคันนี้
ผู้เบา นี่หวังนางมาจ้า
เอาเข้าไปท้ายทั้งที
โอ้ติ เห็นผู้บ่าวเนาะสู
เอาบักพริกมาจ้ะ
โอ้เพิ่นมาซื้อที่นอนเธอ
เอาใช่มาจ้ะพี่ เรามีโต๊ะด้วยค่ะ
เอ้ยเอ้ยปลา ค่ะพี่น้องเมื่อกี้ของอยู่ใน แมคโครซื้อบ่ครบนะคะเขาเรียกว่าตลาด
แม่นเพิ่นบ่แบ่งขายเขาเลยมาซื้อตลาด
<laughs> คนขายหลายเห็นบ่ โอเคค่ะ มาเดินตลาดอีกรอบนะคะ
จ้า เอาขาดที่นี่สีสันงามๆเนาะ
ถาด20 บาท
แต่ว่ามันก็มีแต่สี่เหลี่ยมนั่นล่ะหรือสิเอาแนวอื่นบ่ มีสตอบ่
นี่สตรอ
ก็ได้ มามาตามมาก่อนตามมาก่อน แล้วทุกอย่างได้นะคะ
เออเธอเฟียกุ้ง อยู่หันมันเท่าใด
โอ้ยก็245
เออ
245
ตัวน้อยมันตัวน้อยจังแซ่บ
อาหารลาว
นี่นางเอกบัวแก้วพามาทั่ว
เอาอันนี้บ่
พระเกษตรบ่
กับปัวบ่
แล้วแต่
อุ้ย
<laughs> คิดหอดแล้วเนาะ แล้วแต่
อุ้ยขึ้นมากินกับผักอันนี้ผักอันนี้
เออพระเกษตรน้ำ เอามานี่เดี๋ยวพ่นหลอกแล้วบ่
นี่แบบลอกแล้วบ่เนี่ย เอาไปลอกเองก็ได้
เอามาเดี๋ยวพ่อ
มา เอาอย่างอีก
เกลือเทศ อันชาพูมไอ้ยังก็บอกหมักคู่ทั่วผู้ ตัวปีพี่น้อง
มะเขือ
เดี๋ยวเขาปุ่นหน่อยเถอะ
กอกบักกอกเขามีหลายอยู่บักกอกเขามีหลายเอาปูน้อยให้ด้วย ปูจะค่ะ นะปูเอาสองก็ได้
กระเดียบ อืม
อุ้ยบักฮุงแซง ไอ้บักฮุงแซง คือตาหักแค่สูบังเอาอันนี้ล่ะ มันตาหักดีไหมตะเปาะอยู่ น่าจะมีแค่นั้นแหละ
แม่ค้าว่าตาหัก
แม่ค้ากับตาหักร้านเนี่ย
อืม
มาร้านนี้นะคะทุกคน
อืม
แม่ค้าใจดีแถมทุกอย่าง
เราแถมเมื่อกี้เราแถมหยัง แถมถุงบ่
แล้วแถมอีหลี เอาหน่อไม้ไปไว้แกงมื้ออื่น
เอาฮะที่เฮาไปตลาดอันนั้น เดี๋ยวเบิ่งอารมณ์กัน
แม่ค้าแถมทุกอย่างขอบปุ่นน้ำนะ เอาขปุ่นผัดเลยนะ
ปลาน้อย
เอาพริกแห้งให้เขาน้ำเนี่ยถุงหนึ่ง
บักนาวมั่นใจว่ามี
ผักหน้านี่เยอะอยู่
ก็เทศออกไป
ปลาร้าอันนี้เด้
ฉันสาวแต่งตัวพี่น้อง พ่อสอ พ่อสอ มูดีเจนะคะ เจพามาชวบ ได้หมดแหละ เธอจะกินกับฉันได้ไหมเท่านั้นแหละ
ได้ก็คือเขาเอาเป็นข้อเสียว่าพริก100 เม็ด
เออเอา
แต่ก็เธอก็จะตำแหลกแล้วเนาะ
อุ้ย
ถ้าตำแหลกมันก็เผ็ดว่าเป็นบ่าวอ่ะ ว่าเขาเอาแล้วแต่อันนี้มันแถมค่ะพี่น้องมันแถมมันใจดีขึ้นอย่าง
เออ
ตลาดไทยสิริได้ค่ะพี่น้องร้านสุดๆพี่ละ
ค่ะ
สวยที่สุดในซอย ถ้าเที่ยวบ่มีอะไรนะสิก่อนนะค่ะ
เอ้ ยแล้วสิว่าบ่ครบมันว่า
มันจะเป็นกินแบบเก่าบ่วะ คนละครึ่งได้นะจ๊ะ เลือกที่เอาแบบ
บ่เราต้องลวกอันนั้นเออเอา
นี้เนาะค่ะเนาะ
ก่อนอื่นเราก็ต้อง หั่นปลาหมึกลวกค่ะพี่น้อง นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเอาไปกิน เอาตามันออกก่อนค่ะ วันนี้เราจะมาทำยั่วๆกันนะคะ ลวกค่ะ ถาดนี่ไปใส่ พริก แล้วมันจะล้างเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็